สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นข่าวใหญ่เลย ภาพล่าสุดจากจีนที่มณฑลกุ้ยโจวเนี่ย ฝนตกหนัก ดินถล่ม สะพานขาด เห็นแล้วน่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นภาพที่สะเทือนใจ แล้วก็ทำให้เราต้องหันมามองปัญหาน้ำท่วมในจีนอย่างจริงจังอีกครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งดูเหมือนจะเกิดขึ้นบ่อย แล้วก็เอ่อรุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ค่ะ รวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งข่าวรายงานบทวิเคราะห์ต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมความเสียหาย แล้วก็เอ่อสาเหตุจริง ๆ รวมถึงความเสี่ยงที่น่าจับตาด้วยค่ะ
ครับผม คือปัญหาน้ำท่วมเนี่ยสำหรับจีนแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ มันเป็นภัยพิบัติที่เกิดซ้ำๆมานาน แต่ที่น่าสังเกตคือเออแนวโน้มความรุนแรงที่มันเพิ่มขึ้น แล้วผลกระทบมันก็เป็นวงกว้างจริง ๆ ครับ
ถ้าดูแค่เหตุการณ์ล่าสุดเลยที่กุ้ยโจวกับกวางซี เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ความเสียหายก็หนักมากแล้วนะคะ มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก คน ประชาชนเอ่อแปดหมื่น กว่าคนต้องอพยพ
ครับ โครงสร้างพื้นฐานก็เสียหายเยอะ รัฐบาลก็ต้องรีบจัดงบช่วยเหลือฉุกเฉินเลย
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ตอกย้ำรูปแบบเดิมๆที่เราเคยเห็นมานะครับ อย่างเอ่อปี หกสี่ ที่เจิ้งโจวเหอนานที่น้ำท่วมหนักมาก มีคนเสียชีวิตในรถไฟใต้ดิน
จำได้ค่ะ อันนั้นน่ากลัวมาก
ครับ หรือย้อนไปปี หกสาม เนี่ย น้ำท่วมใหญ่กระทบคนเกือบ สามสิบแปด ล้านคนใน ยี่สิบเจ็ด มณฑลเลยนะครับ มีผู้เสียชีวิตสูญหายร้อยกว่าคน บ้านพังไปเกือบ สามหมื่น หลัง
โห ตัวเลขเยอะมากเลย
ครับ มาแสดงให้เห็นความเสียหายที่มันมหาศาลจริง ๆ ทั้งชีวิตคนทั้งทรัพย์สิน แล้วก็เอ่อภาคเกษตรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ จมน้ำเป็นบริเวณกว้าง ภาพที่เราเห็นบ่อย
ค่ะ เห็นภาพพื้นที่เกษตรจมน้ำหรือคนติดอยู่บนตึกนี่มันซ้ำๆจนน่าสงสัยนะคะว่าทำไมจีนถึงเจอน้ำท่วมหนักซ้ำแล้วซ้ำเล่าขนาดนี้คะ อะไรคือสาเหตุจริง ๆ กันแน่
ๆ ครับ ปัจจัยแรกที่ชัด ๆ เลยก็คือเรื่องปริมาณฝนที่มันตกหนักผิดปกติ
อืม
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ชี้ไปที่เอ่อภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คืออากาศมันอุ่นขึ้น ก็กักเก็บความชื้นได้เยอะขึ้น พอตกทีมันก็เลยหนักกว่าเดิม แล้วก็คาดเดายากขึ้นด้วย
ค่ะ เรื่อง climate change นี่เป็นปัจจัยสำคัญจริง
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนตัวเร่งให้สภาพอากาศมันสุดขั้วมากขึ้น แต่ว่ามันมีปัจจัยอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้นด้วยนะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่มนุษย์เราทำกับผืนดิน
ๆ หมายถึงอะไรคะ
การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินครับ อย่างเช่นเอ่อการหายไปของทะเลสาบ พื้นที่ชุ่มน้ำตามธรรมชาติ พวกทะเลสาบต้งถิง ทะเลสาบโพหยาง ที่เมื่อก่อนมันใหญ่มาก ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำยักษ์เลย คอยซับน้ำ แต่พอมีการพัฒนาถมที่ทำการเกษตร สร้างเมือง พื้นที่พวกนี้มันก็ลดขนาดลงไปเยอะมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือพื้นที่ธรรมชาติดูดซับน้ำมันน้อยลง แล้วก็ยังมีเรื่องการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า rapid urbanization
ถูกต้องครับ อันนี้ก็สำคัญมาก พอเมืองมันโตเร็ว พื้นที่ส่วนใหญ่ก็กลายเป็นคอนกรีต เป็นถนน เป็นอาคาร
น้ำก็ซึมลงดินไม่ได้ ยิ่งเสี่ยงน้ำท่วมมากขึ้นไปอีก
ในทางหนึ่งก็เป็นแบบนั้นครับ แล้วก็ยังมีเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเดิมๆ อย่างเขื่อนนี่ แม้ว่าเขื่อนจะช่วยกักเก็บน้ำได้ส่วนหนึ่ง แต่พอเจอน้ำปริมาณมหาศาลจริง ๆ ในยุคนี้เนี่ย ก็มีคำถามเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็ภาระในการดูแลรักษาเขื่อนเก่าๆ ด้วยครับ
อืม ปัญหามันซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ มีทั้งเรื่องธรรมชาติ เรื่องการพัฒนาของมนุษย์เอง ทีนี้พอรู้สาเหตุแล้ว จีนเขามีวิธีรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ เคยได้ยินแนวคิดเมืองฟองน้ำหรือ Sponge Cities อันนี้คืออะไรล่ะคะ
อ๋อครับ เมืองฟองน้ำหรือ Sponge Cities เนี่ยเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ คือพยายามจะออกแบบเมืองให้มันซับน้ำได้ดีขึ้นตามชื่อเลย เหมือนฟองน้ำอ่ะแทนที่จะปล่อยให้น้ำไหลบ่าท่วมไปเฉยๆ ก็พยายามหาวิธีกักเก็บ ชะลอ แล้วก็เอาน้ำฝนมาใช้ประโยชน์
ทำยังไงคะ
ก็อย่างเช่น ใช้ทางเท้าแบบที่น้ำซึมผ่านได้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวเยอะๆ สวนสาธารณะที่ออกแบบให้เป็นพื้นที่รับน้ำชั่วคราวได้เวลาฝนตกหนัก หรือทำหลังคาเขียวบนอาคาร ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางที่เรียกว่าการจัดการน้ำท่วมแบบผสมผสาน หรือ Integrated Flood Management ครับ
อ๋อ แบบผสมผสานหมายความว่าไม่ได้เน้นแค่สร้างเขื่อนสร้างกำแพงอย่างเดียวแล้ว
ใช่ครับ คือไม่ใช่แค่พึ่งโครงสร้างแข็งๆ structural measures อย่างเขื่อนกำแพงอย่างเดียว แต่ผสมผสานกับมาตรการที่ไม่ใช่โครงสร้าง non-structural measures ด้วย อย่างเช่น พัฒนาระบบพยากรณ์ ระบบเตือนภัยน้ำท่วมให้มันแม่นยำขึ้น ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะมากครับ พวก Big Data การวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล หรือใช้ จี ไอ เอส ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ที่เป็นแผนที่ดิจิทัลความละเอียดสูง มาช่วยวางแผนช่วยติดตามสถานการณ์
เหมือนใช้เทคโนโลยีมาช่วยให้รู้ล่วงหน้าได้ดีขึ้น
ครับ แล้วก็รวมถึงการวางแผนการใช้ที่ดินให้เหมาะสมกับความเสี่ยงด้วย ตรงไหนเสี่ยงมากก็ไม่ควรสร้างสิ่งปลูกสร้างสำคัญ และที่สำคัญคือการเตรียมความพร้อมของชุมชนเอง ให้รับมือกับเหตุฉุกเฉินได้
ดูเหมือนว่าพวกระบบเตือนภัยที่ใช้เทคโนโลยีเนี่ยก็ช่วยลดความสูญเสียชีวิตคนได้พอสมควรเลยนะคะ ถึงแม้ว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจอาจจะยังสูงอยู่
ใช่ครับ อันนั้นเป็นความก้าวหน้าที่เห็นได้ชัด แต่ว่าความท้าทายใหญ่ ๆ มันก็ยังอยู่นะครับ ความท้าทายที่สำคัญที่สุดเลยคือการหาจุดสมดุล
สมดุลระหว่างอะไรคะ
ระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งจีนก็ยังต้องการการเติบโต กับการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมในระยะยาว การจัดสรรงบประมาณมหาศาล ทั้งดูแลของเก่า ทั้งลงทุนกับมาตรการใหม่ๆ อย่างเมืองฟองน้ำ การประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมันเยอะมากนะครับในจีน และหัวใจสำคัญเลยคือการสร้างความเข้าใจ ปรับทัศนคติของคนในสังคม ให้เรียนรู้ที่จะอยู่กับความเสี่ยงน้ำท่วมให้ได้
อืม เรียนรู้ที่จะอยู่กับความเสี่ยง
ครับ เพราะเราไม่สามารถกำจัดภัยธรรมชาติให้หมดไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะว่าปัญหาน้ำท่วมในจีนนี่มันซับซ้อนมากจริง ๆ มันมาจากทั้งปัจจัยธรรมชาติที่ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากผลกระทบของ climate change แล้วก็ผสมกับผลจากการพัฒนาของมนุษย์เอง การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน การสร้างเมือง การรับมือมันเลยต้องมองแบบองค์รวมจริง ๆ ค่ะ จะแก้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งคงไม่ได้
ถูกต้องครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ จากบทเรียนที่เราเห็นในจีนที่การพัฒนาอย่างรวดเร็วมากๆเนี่ย มันมาพร้อมกับความเปราะบางต่อภัยพิบัติที่รุนแรงขึ้น เป็นเหมือนวงจรเลยคำถามก็คือ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโลกก็ตามนะครับ เวลาเราจะวางแผนพัฒนาเนี่ย เราจะสร้างสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มันก็จำเป็น กับการปรับตัวการสร้างภูมิต้านทานต่อภัยพิบัติในระยะยาว เราจะสร้างสมดุลตรงนี้ได้อย่างไร เพื่อให้การพัฒนาของเรามันยั่งยืนจริง ๆ แล้วก็ลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ